สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะ กลับพบความเก็บบ้านนาตามเช่นเคย คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่กะเฮาอยู่ในป่าคือเก่าพี่น้อง ช่วงฤดูนี้ แดดร้อนแห้ง ยามแรกๆเนี่ยพี่น้อง อ่ะ เสียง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 กระแตแล่น มาค่อยมันนี่นี่ค่อยมาเบิ่งป่าด้วยหาหนองน้ำกะ อ่ะอาจจะไปเบิ่งว่าจะมีหรือบ่นะ รอตามร่องแรงนี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาบ่มีพี่น้องเอ้ยเขาสะหมดละ อ่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนกกำเดียวมานี่นก ตกตรงนี้ละพี่น้องเอ้ยเข้าหันไม้นี่ละ มันค่อยเห็นมันเจาะไม้อยู่นกนะ ก็ตัวไปสีแดงตัวมันก็ได้ แต่ว่าจากนกไปเลย เด้เห็นได้ละ อ่านี่พี่น้อง นกชะไลบ่วะ น่าจะเป็นนกชะไลแบบนี้ โอ้โหแม่นแม่นแล้วเนาะนกชะไล มีแม่นนะจักนกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นมันเจาะไม้นกนี่ก็ เพื่อเห็นนกเจาะไม้เถอะก็มี รอบแรกนะพี่น้อง ก็ถือว่าตัวแรกของเฮาเลย ได้ตัวหนึ่ง อ่ะได้ละ รอตามโหนะพอดีมันเอาเห็นมันเจาะไม้อยู่ ปอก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 อยู่เสียงมันนะ อ่ะเราจะเลาะตามโหนี่มันนี่ นี่ โอ้ยกะ ว่ามาหาลองปลากะ น้ำลายอยู่พี่น้อย อ่ะเราจะเลาะตามห้วยนี่มันนี่ นี่นะพี่น้องได้มากินนี่กระไนพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นตัวที่โชว์ของเราได้มานะ กระไน กระไนแตกต่างกับ กระแตกระเหาะนะพี่น้องเบิ่งหางมันก็หูเลยนี่ อ่ะพี่น้องได้แล้วก็ชิเลาะไปต่ออีก ไปคำห้วยคำห้องนี่ละ โอ้ลมพายุมาแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้เราก็จะได้เลาะเมืองก่อนเพราะว่าลมแห้งดีได้ เป็นตาย้านแน่ ย้านไม้เลยพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนจะตกอีก มาบอกก่อนพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมองผานะคือมืดฝนจะตก มาชุดนี้นี่เขานอนอัมปะกดนะ ที่บิดเขานอนตากระแดง วันนี้เขาย้ายย้ายมาย่ำ อัมปะกด วิวสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ผาก็ถึงหือถึงหืออยู่จะตกละ นี่ก็เฮาก็มาฮอตบอดแล้วนะ เห็นแต่นายพรานเพิ่นว่ามันหน้าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุ ไม้อัน แท่ง ปักแข้งพี่น้องเอ้ยแท่งแข้งนู่นอะไรแล้วก็ เจ็บแห้งเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปใส่ ให้เพิ่นนะกินข้าว
นี่นึ่งข้าว เขา
เลิกแข
มาฮอดแล้วก็มาไหนไปเรื่อยแล้วพอจะไหนแล้ว
เลิกเจ็ดอยู่แข็งนะ นะพี่น้อง
บ่เจ็บปานใด พอไปได้
ยาง ยางกระเป
คือ
อ่ะมีแต่เราทาทางทีมงานมา เอาช้อนกับปลาทองเพิ่นไปทะละมาจะเป็นนี่
ปลาเที่ยวมองเที่ยวเบ็ดเราขึ้นเหนือพุ
ใช่เบ็ดบ่
อืม
จะได้ของเฮาไปหาละแรงกันพี่น้อง ยังใช้เมนูอาหาร เมนูอาหารอันนี้สิแม่นสองตัวนี่ละ อืมผ่านเพิ่นกำลังจะนึ่งข้าว อันนี้กาไปเครื่องแห้งครับพี่น้อง เสียเบ็ดใดนะ ปลาดุกตัวใหญ่ทั้งหมด มีปลาเย็นนำปลาเย็นเอาก็แห้งเลยปลาเย็นนี่ก็ นี่ ปลาดุกใหญ่ อ่ะพี่น้องมีแต่เราทาทางทีมงานทำมาหมดพละจะได้หาอยู่กินกัน อ่ะทีมงานเราก็มาครบทุกคนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาเหตุที่มาไว้นี่ ลมแห้งพี่น้องเอ้ยปฏิญาณไหม ยันไม้ยันโตะ
ยังยัง
ลมแห้ง
ยังเขายังเขามาอะไร
เรากินข้าวเลยกินข้าวแห้งเลยคนเรา เอาเดี๋ยวเรากินตำลังด้วย รอถ้าข้าวชุกจังน้อยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิไปเชื่อมมองก่อนชมทองไปเชื่อมองและไปซิวก่อนจังน้อย แต่ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ อ้าวพี่น้องเอ้ย ฝนตกพอดีได้ โอ้มาชุดนี้
แล้วมันอยู่ดีมันมีผมมีเงา
โอ้ทางทีมงานเราก็ชนละ ชนมาชนมันละ
งัดนี่รถมามีไปเลย
โอ้ ดีแต่มีพยางนะชุดนี้นะ
ว่าบอลรถนี่คือ มามึงพยายาม ที่ใส่ตรงนั้นไม่ได้
ฝนก็ตก โอ้ค่อนข้างลำบากหน่อยนึง ดีแต่มีพยางนะ โอ้ต่อไฟเขาก็ เราท่าจังหน่อยเขาจะหากินนะพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เบ้าชอบมันต้มผักจุง
เคยแล้ว
แล้วได้
เดี๋ยวแล้ว เคยท่าคนนี้
ลงท้องเลย
ป่าน้อยคือลายต้นคนเนาะ
เอาเอา
เยอะมันหอนครับ
นกคนนก กดน้องเอ้ย
ไม่สไลด์ ไปพออยู่พอกิน ไปเลยนะ ประมาณนี้แหละทุกคนเลย ฝนมันตกอ้าอ้าอ้ามาเลย
มาพี่น้องคอยสีหาจี้กันในท่า อีกกันในกับจี้นกนะ ส่วนทางทีมงานเนาะกะ มาทอเพิ่นกำลังสอนประจำโมง จี้ทาเพิ่น อาจจะได้กินข้าวเลยนะเพราะว่านี่ก็ค้ำละ โอ้ขากระดังทื่อทื่ออยู่ อ่ะพี่น้องจำนี้ละพ่อ
เบิ่งไปเลยดอกของหาครับ
เอากันในคอยกาจีแล้วที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ กันในตัวหนึ่งนกตัวหนึ่งนะเอาได้มานะ เอาสิไปเฮ็ด กินก็พี่น้อง ส่วนว่างมาทอดมันก็กำลังปิดฝาเอาตะมอง
ง่ายก็
อ่ะให้กินก็พี่น้อง นกตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง เอาจิโก้นะไก่เขาเนี่ย
นะตัวนี้ ใช่ นะครับนั่นฝนยาฝนยาเลย มันแจ้งกับฝนตกนี่แหละ
แจ้งอยู่ ไปกินกินแรงก่อนพี่น้อง คำละฝนก็ตะฮือตะฮืออยู่จะมาอีกจัก เอาเลย
ปีนี้แหละเป็นปี
อ่ะขอคอยกาพักแล้วมันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้นก นกนี่คอยสิไปปิ้ง
งาม
เหาะนี่อันกระไนนะพี่น้อง กะว่าสิไปโคนะ เบิ่งบรรยากาศฝนหลังฝนตกพี่น้อง
มันก็มาที่ผลทำ
โอ้สุดยอดเลย อ่ะเก่งนู่นดีบ่ เก่งนู่น เก่งนู่นพี่ชายโอ้
มีคนตัวเนาะ
ตามมาคิด เชื่อโคเขาก่อนพี่น้อง อ่ะมาคิดกะกะ ตำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง บักหลายหนึงเลย ไม่ตำน้อยๆเลยผู้ใหญ่ถึงมัดซ้ำไม่ต้องย่านเพชรเด้อ
ตัววันนี้แหละ
ทำนี้ละ
คือกลางเว้นนี่เนาะ
ฮะโคอันก็ได้ครับกะ สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง พอกำลังดีเลย นี่ โคก็ในแล้วก็ปิ้งปลาซิวนี่นะพี่น้อง นี่ ปลาซิวเฮาเขาทองมันไปเชื่อมอง แล้วก็มีปิ้งนกนำได้ ฮะปิ้งนกกะ ฮะปรุงหากินข้าวก่อนพี่น้อง โอ้อาจจะตดเลย อ่ะเมนูอาหารก็พร้อมละ โคกระไน โลพัก มีปิ้งนกปิ้งปลานี่นกเขาก็ มาพี่น้องกินข้าวเดียวมันนี่ข้าวแรง กินข้าวกับแบบพร้าวๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่าจามฝนตก
ยันนะ ลงอยู่มาในฝนกัน
อืมมันเงียบอยู่เลยนี่แหละ เท้าคุณทำนี่แหละ
มาทุกคนเลย อ้อมกระไนอ้อมโพนปิ้งปลาปิ้งนกโอ้สุดยอดมานี่
นะพี่น้อง อ้อมโพนเฮา นี่จัดเต็มเลยได้
ถึงมือหนึ่งกินเอิญ บนปลุกมาก่อนมาคักเลย
ไม่เอานะ ให้มันลาดนี่ก็
อืม
อ่ะพี่น้อง ก็กินข้าวกับที่ไทยพี่น้องเมืองชมนี้ก่อน ฝนตก ถือโอกาสล่าปิดจำนี้ปิดลงจำนี้แล้วนะพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบใจอะไรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน ที่ให้เกียรติติดตามนะครับชมคลิปหน้าพบกันใหม่